เราเห็นร่างกายนั่งเราเห็นร่างกายหายใจเนี่ย จิตมันหนีไปทำงานได้ บางทีมันก็รู้สึกที่ร่างกาย บางทีก็หนีไปคิดเรื่องอื่นนะ เนี่ยตรงเนี้ยคือจิตมันปรุงแต่งแล้ว ให้เรารู้ทัน นะ ต่อไปมันปรุงอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็เห็นนะ ปรุงสุขขึ้นมาเราก็เห็นปรุงทุกข์ขึ้นมาเราก็เห็นปรุงดีปรุงชั่วมันก็เห็นเองแหละ นะ ให้จิตมันมีบ้านอยู่ไว้ก่อนคือมี อย่างเนี้ยให้ใช้กายนะที่หลวงพ่อสอนมันเนี้ย ร่างกายเราหนีไปไหนไม่ได้หรอก เอาจิตเป็นวิหารธรรมยากเนี่ย จิตมันหนีเก่ง หายใจออกรู้สึกตัว หายใจเข้ารู้สึกตัว หายใจแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้สึกตัว นะรู้สึกรู้ไม่ห้าม หนีไปคิดรู้ว่าหนีไปคิดแค่นั้นจบละ นะ ไปทำเอานะกลับไป มีเวลาเมื่อไหร่ก็ทำ หายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัว ยืนรู้สึกตัวเดินรู้สึกตัวนั่งรู้สึกตัวนอนรู้สึกตัวไป ให้จิตหนีไปรู้ทันนะ รู้สึกรู้สึกอยู่หนีแฟบรู้ทัน ตรงที่รู้ทันบ่อยๆนะสมาธิจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น นะ ทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งที่แนะนำวันนี้ก็คือนั่งดูร่างกาย กายนั่งก็ได้กายหายใจก็ได้ แล้วจิตหนีไปคิดรู้ทันนะจิตไปทำอะไรรู้ทัน ตรงที่เรารู้ทันพฤติกรรมของจิตนั่นแหละ สมาธิมันจะเกิดขึ้น นี่พอเราสะสมมากๆนะจิตมันจะมีกำลัง ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานะ มันมีกำลังมากพอแล้วเนี่ย เวลามันย้อนมาดูกายนะ มันจะเห็นทันทีเลยนะกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่คิดเอา นะ ถ้าจิตมีกำลังสมาธิพอแล้วพอรู้สึกลงในกายพบสติระลึกรู้กาย จิตตั้งมั่นพอ ปัญญาจะเกิดทันทีเห็นความจริงของกายไม่ใช่เรา นี่ก่อนจะถึงจุดที่มันเห็นไม่ใช่เราเห็นไตรลักษณ์ตัวเนี้ยจิตต้องตั้งมั่นนะ จิตเราจะตั้งมั่นได้ดีนะ ทำกรรมฐานไปอย่างที่สอนเนี้ยนะ หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึก นั่งอยู่รู้สึก เคลื่อนไหวรู้สึกหยุดนิ่งรู้สึกนะ รู้สึกอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน พอจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่น ก็ให้รู้ทันเอา นั่งไปนั่งไปเกิดความรู้สึกขี้เกียจ จิตมันปรุงความขี้เกียจ มีสติรู้ทันนะตอนที่เรารู้ทันจิตตัวเองนั่นแหละสมาธิมันจะเกิด งั้นบทเรียนที่จะสร้างสมาธิถึงชื่อว่าอาทิจิตตสิกขา เป็นเรื่องจิตตสิกขาเรียนรู้จิตตัวเองแล้วเราจะได้สมาธิ เมื่อเราได้สมาธิแล้วเนี่ยสติระลึกรู้ลงในร่างกาย เราจะเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเรา นะ ถ้าสติระลึกรู้ในเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ ก็จะเห็นเวทนาไม่ใช่ตัวเรา สติรู้จิตที่เป็นกุศลนะรู้กุศล รู้โลภโกรธหลงที่เกิดขึ้นก็จะเห็นนะกุศลหรือโลภโกรธหลงก็ไม่ใช่ตัวเรา นะ เนี่ยมันจะเห็นนะเห็นถูก เราจะล้างความเห็นผิดด้วยการเห็นถูก เราจะเห็นถูกได้จิตต้องเป็นผู้เห็น จิตต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้เห็นนั่นแหละ จิตจะเป็นผู้เห็นได้นะก็อาศัยการฝึก ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเรารู้สึกไปเรื่อย ร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้า ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกไปเรื่อยๆนะ ระหว่างรู้สึกนั้นนะถ้าจิตมันแวบไปทำอะไร